SHAWPAT ร่วมกับมูลนิธิเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน และภาคีเครือข่าย ร่วมจัดกิจกรรม SHAWPAT เพื่อสร้างสังคมปลอดภัย ในวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และบุคลากรที่ปฏิบัติงาน ผ่านกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ ปันเพื่อก้าวกับน้องธันย์ สาวน้อยพลังบวก โดยมีท่านศิริรัตน์ศรีชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ฟื้นฟู และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับด้วยความอบอุ่น พร้อมนำเยี่ยมชมกิจกรรมภายในศูนย์ฟื้นฟู และรับมอบสิ่งของจากSHAWPATและภาคีเครือข่าย
เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ ในการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจ และให้กำลังใจแก่เพื่อนทั้งหลายที่ประสบอันตรายจากการทำงาน มีแนวทางในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
วันนี้ครับเป็นวันที่เรามาส่งแรงใจครับให้กับคนที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานครับภาคีเครือข่ายร่วมใจกับสมาคมครับผ่านน้องธันย์ครับผู้สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้กำลังใจกับคนทำงาน ให้มีความสุขมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับสมาคมหวังเป็นอย่างยิ่งครับทุกท่านครับจะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะส่งแรงใจทำเรื่องดีๆเพื่อสังคม เพื่อพัฒนาสังคมไทยให้ปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะ ต้องเรียกว่าวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ชาวSHAWPATของเราและภาคีเครือข่าย มาร่วมกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมที่เราได้มีโอกาสที่จะมาร่วมช่วยเหลือ ให้กำลังใจเขากำลังใจเล็กๆ จากชาวSHAWPATและภาคีเครือข่าย น่าจะช่วยเขาได้ ต้องขอบคุณมากๆ หลังจากการเยี่ยมชมแล้ว เรามีโอกาสได้เห็นว่าศูนย์ฟื้นฟูนี้ทำอะไรบ้าง เขาฟื้นฟูทั้งจิตใจ แล้วก็ฟื้นฟูการทำงาน
สวัสดีครับวันนี้นะครับรู้สึกดีมากปกติแล้วเนี่ยผมจะให้ CSR เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะเป็นการแบ่งปันอย่างหนึ่งเรานับถือศาสนาพุทธศาสนาพุทธบอกว่าถ้าเราทำอะไรให้คนอื่นไปแล้วไม่เดือดร้อนก็ให้ไปเถอะนะครับทำให้สังคมดีขึ้นมีเป็นการแบ่งปันอย่างหนึ่ง
กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้รับการฟื้นฟูประทับใจมากค่ะ การที่ได้เจอตัวจริงเสียงจริงของน้องธันย์นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านไม่เคยคิดว่าเขาจะได้มีโอกาสแบบนี้มาก่อนนะคะ ถือว่าSHAWPATได้ส่งมอบกิจกรรมดีๆ น่ารัก แล้วก็เป็นการสร้างเสริมกำลังใจที่เข้มแข็ง ศูนย์ก็รู้สึกว่าทำให้ศูนย์มีความกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา แล้วก็หวังว่าผู้รับการฟื้นฟูก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน
ค่ะวันนี้นะคะทันก็ได้มีโอกาสมาเป็นวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจนะคะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะได้เห็นทั้งรอยยิ้มแล้วก็แรงบันดาลใจของพี่ๆที่ศูนย์ฟื้นฟูนะคะก็ขอบคุณSHAWPATนะคะที่ได้จัดSHAWPAT CSR ดีๆแบบนี้นะคะทำให้เป็นโครงการที่ทำให้ทันได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับผู้อื่นแล้วพี่ๆเขาก็แบ่งปันกำลังใจให้ทันกลับมาด้วยนะคะก็อยากให้มีกิจกรรม CSR ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณSHAWPATค่ะ